สวัสดีครับ ผมชื่อแซมคานิโยนะครับ ก็บ้านอยู่กรุงเทพนะครับ ผมปกติก็ปฏิบัติ สมาธิอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าอาจจะยัง ไม่ก้าวหน้ามาก แต่พอมาที่นี่นะครับ คือไม่เคยรู้จัก ดร.สุรัตน์มาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่เคยรู้ว่าแกจัดคอร์สปฏิบัติธรรม แล้วก็มีโรงพยาบาล รักษาฟรี1 บาทด้วยไม่เคยรู้เลย ก็ยินดีมากนะครับที่แก ทำสาธารณประโยชน์มากมายขนาดนี้ ผมก็ขอกล่าวขอบคุณ ดร.สุรัตน์และภรรยาแล้วก็คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไว้นะตรงนี้ด้วยเลยนะครับ พูดถึง การเข้าปฏิบัตินี้ก็เหมือนกับผมบังเอิญได้มี ญาติธรรมนะครับ ส่งไลน์ให้บังเอิญผมคิดอยู่ว่าจะเข้าคอร์สที่ไหนดี ก็มาประจวบเหมาะกันก็เลยมาที่นี่เหมือนกับ ความบังเอิญนะครับ แต่ว่าเป็นความบังเอิญที่ยิ่งใหญ่ด้วย เพราะว่า มารู้จักท่านอาจารย์ธินวัฒน์เนี่ยสอนเรื่องสติเนี่ยเพราะว่าผมเองเนี่ยก็กำลังหาวิธีการ เรียนรู้เรื่องสติอยู่เหมือนกัน พอมาได้เรียนกับอาจารย์นี่โอ้โหเหมือนกับ มันลึกซึ้งมากมากกว่าที่ผมเคยรู้มาก่อน กับที่อื่นๆนะครับ คือผมอยากจะ เชิญชวนอยากจะบอกทุกคนโดยเฉพาะดร.สุรัตน์ถ้าเชิญอาจารย์ มาอีกนะครับ อยากให้เชิญเข้าคอร์สแบบนี้สร้างสติให้กับคนทั้งหลายให้มากๆมากๆเลยครับ ผมมาได้ประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกล่าวประโยชน์ของมันขนาดไหนนะครับ ก็อยากจะยกมือ ขอบคุณอาจารย์สุรัตน์ดร.สุรัตน์ด้วย นะครับ ที่บำเพ็ญ ความดีงามนี้ แล้วก็ทำให้พวกเราได้มีโอกาสเป็นลูกโซ่ของการ ปฏิบัติธรรมมาจนถึงทุกวันนี้ และขอให้ทุกคนนะครับ รวมทั้งคนที่กล่าวนามมาแล้วทุกคน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเจริญในธรรมนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสดวงตาเห็นดวงตา มีดวงตาเห็นธรรมสักวันใดวันหนึ่ง กล่าวคำ ปรารถนาดีมาตรงนี้ด้วย ขอแสดงความขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ